พี่สาวเธอติ๊กทงทงเพพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชัก
รุ่นนี้ยังบ่เห็นตีนกาเถอะใครไกลๆได้
สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ ได้ให้เกียรติเดินทางมาร่วม
นี่ไอ้ทอมบอกอะ
รับประทานอาหารเย็นนะครับเนื่อง
อย่าลืม ผิงผิง
ในการอุปสมบท
ผิงผิงโฆษณาไปดิ
นะครับเจ้านาคทวีศักดิ์เป็นอีกหนึ่งวัน นะครับที่คุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องนะครับรู้สึก มีความสุขแล้วก็รู้สึกได้บุญได้กุศลนะครับที่เจ้านาคทวีศักดิ์หรือว่าเจ้านาคปิ๊กบุตรีนะครับได้ ทำการอุปสมบท นะครับในครั้งนี้นะครับซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุขดิบนะครับเป็นวันเริ่มต้น นะครับของ มาลัยเพื่อเป็นสิริมงคลและกล่าวแสดงความยินดีและกล่าวอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นใดนั้นก็คงจะได้เรียนเชิญเจ้านาคและคุณพ่อคุณแม่ของเจ้านาคได้ขึ้นสู่เวที อันสูงเกียรติแห่งนี้ขอเสียงตบมือดังๆให้กับคุณสว่างและคุณลำพูนบุตรดีพร้อมกับเจ้านาคทวีศักดิ์หรือเจ้านาคเพชรบุตรดีขอเสียงตบมือดังและขอเรียนเชิญเป็นความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่เห็นบุตรชายอันเป็นที่รักนะครับได้ ทดแทนบุญคุณโดยการบวชในวันนี้นะครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญเจ้าหน้าที่มาลัยนะครับก่อนที่จะได้เรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติขึ้นของมาลัยเพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้านาคในวันนี้ก็จะได้ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณอันสูงสุดของเจ้านาคได้ทำการคล้องมาลัยเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเจ้านาคในวันนี้ขอเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ครับได้คล้องมาลัยเพื่อเป็นมงคลเป็นมิ่งขวัญนะครับให้กับเจ้านาคในครั้งนี้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่มาลัยครับ
วางวางวางเฮ้ยเฮ้ย อันหน้ามา
เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นะฮะที่เห็นลูกชายในวันนี้ นะครับคุณป้ายุพาหรือว่าคุณป้าปูบุตรดีนะครับซึ่งเป็นคุณลุงและคุณป้านะครับที่เจ้านาคเคารพเป็นอย่างยิ่งนะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้านาคขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ แก่หลานรักคนนี้ขอเสียงตบมือดังๆให้กับลุงกับป้าทั้งสองท่านด้วยครับ ขอบคุณครับคุณบุญเติมแล้วก็คุณป้ายุพาหรือว่าคุณป้าปูตุกีที่ได้ให้เกียรติขึ้นของมาไหนเพื่อเป็นเกียรติแก่หลานนะครับ ศักดิ์นะครับผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปทุมธานีนะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยเพื่อเป็นเกียรติกับเจ้านาคและกล่าวอนุโมทนาบุญกับเจ้านาคในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับซึ่งท่านนั้นเป็นผู้บังคับบัญชาของเจ้านาคนะครับวันนี้ได้ให้เกียรติเดินทาง ครับแล้วก็ขอเชิญท่านนะครับได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับเจ้านาคในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ คุณนายท่านดร.ผ่องพันธ์ไทยพันรัตน์นะครับได้ให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยแก่เจ้านาคขอกราบเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพครับขอกราบเรียนเชิญครับ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกดร.ไพรัตน์นะครับได้กล่าวอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านครับ
เจ้าภาพ คุณพ่อคุณแม่ของเจ้านาคแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับวันนี้ ทุกท่าน ถือว่า มีเกียรติอย่างยิ่งที่มาร่วมงานบุญไม่มีบุญอันใดที่จะใหญ่เท่ากับบวชพระ ภิกษุสงฆ์ เป็นบุญที่ ใครๆก็อยากจะบวช นับว่าเป็นการ สืบสาน ศาสนาพุทธของเราให้อยู่ ยั่งยืนนานสืบๆไป ครับผมก็ ขอให้ นาคในวันนี้ ได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่สืบสาน ศาสนาเจตนารมณ์ของพระพุทธเจ้าของเราให้อยู่ยั่งยืนนานคู่กับ ประเทศไทยของเราสืบไปครับขอบคุณมากครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านพันตำรวจเอกดร.พรัตน์พร้อมด้วยคุณนายเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยและกล่าวอนุโมทนาบุญให้กับเจ้านาคในวันนี้นะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณวรพันธ์ภัทรพงศ์ดิรกนะครับผู้จัดการสาขา
ไปกรุงเทพ เนี่ยรถติดเดี๋ยวเพิ่งมาถึงเนี่ยไม่ได้ไปเปลี่ยนหน้าอาบน้ำหรือ สบายดีสบายดีนะ
ขอเรียนเชิญต่อเนื่องเลยครับขอเรียน วันนี้ท่านกำนันเอาโต๊ะจีนมาช่วยด้วยนะครับ
ครับ เรียนท่านผู้กำกับนะครับท่านดร.ไพรัตน์ไพพงษ์รัตน์และก็ คุณนายนะครับ ท่าน รัตนรักงามนะครับท่านปลัดอาวุโส อำเภอดอนตูมและก็ ท่านกำนันชลอวันดีนะครับ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอดอนตูมของเรานะครับ พร้อมทั้ง ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรและก็ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยด้วน และก็ ทุกๆตำบลพร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ และก็ขอเป็นตัวแทนกับเจ้าภาพนะครับ ซึ่งการจัดงานบวชครั้งนี้ก็ ทางเจ้าภาพก็คือคุณสว่างและคุณลำพึงก็มอบหมายให้กำนันเป็นผู้ดูแลในส่วนตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีและอาหารนะครับก็ ดูแลในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่ง งาน ในครั้งนี้อาจจะมี ขัดตกบกพร่องหรือผิดพลาดพลั้งไปนะครับก็ต้องขอประทานอภัยกับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนี้และก็ขอขอบคุณแขกทุกท่าน ที่มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็ จริงๆแล้วท่านเจ้าภาพ ได้แจกบัตรเชิญไปแค่เพียง500นะครับก็สั่งให้กำนันจัดมา100 โต๊ะนะครับก็ เป็นที่ปลาบปลื้มแทนเจ้าภาพนะครับที่พ่อแม่พี่น้องและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้ามาร่วมงานกัน ก็อย่างหนาปาข้างก็ดีใจแทนเจ้าภาพด้วยนะครับและก็พร้อมทั้ง พ่อนาคของเรานะครับซึ่งพ่อนาคของเราก็ จะบวชในวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอเชิญนะครับแห่นาคเวลาเท่าไหร่ครับ ออกจากบ้านเรา7 โมงเช้านะครับก็ ขอเชิญแขกทุกท่านนะครับในวันพรุ่งนี้เวลา7 โมงเช้าก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเรา ทุกท่านเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับที่จะบวช พ่อนาคปิ๊กของเราในวันพรุ่งนี้นะครับหรือทวีศักดิ์นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับแล้วก็ขอ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติเขาก็ มีความภูมิใจในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ